สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วรบกวนกดหนึ่งเช็คสัญญาณภาพและเสียงให้หน่อยนะคะ เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ ถ้าได้ยินชัดเจนรบกวนกดหนึ่งเช็คสัญญาณภาพและเสียงให้บีหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วบีรบกวนกดหนึ่งเช็คสัญญาณภาพและเสียงให้หน่อยนะคะ ถ้าถ้าได้ยินชัดเจนรบกวนกดหนึ่งเข้ามาหน่อยค่ะ อ่ะโอเค ยังไม่มีใครกดหนึ่งมาแต่ว่าก็จะถือว่าได้ยินชัดเจนแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะบีอยู่ที่ สถานีตำรวจภูธรศรีราชาค่ะ วันนี้นะคะ เรามาตามติดคดีชนแล้วหนีค่ะ คือคดีนี้เนี่ยมันมีความ น่าติดตามตรงที่ว่า คือชนแล้วหนีเนี่ยลูกเพจก็จะได้ยินกันเป็นเรื่องปกติเนาะแต่ว่าคดีนี้เนี่ย ชนแล้วหนีผู้เสียหายเนี่ยเขาแจ้งความ ใช้เวลาดำเนินคดีกว่าสิบเดือนคดีไม่คืบหน้าค่ะลูกเพจตอนนี้นะคะเราก็เลยต้องมา เกาะติดกันดูว่าทำไมสาเหตุเนี่ยมันเพราะอะไรทำไมคดีถึงไม่คืบหน้าใช้เวลาสิบเดือนเนี่ยมันนานมากนะคะทุกคน คือเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อ เดือนมีนาคมปีที่แล้วค่ะ ผู้เสียหายของเรานะคะชื่อว่าคุณเอ็มค่ะคุณเอ็มเนี่ยประสบอุบัติเหตุนะคะถูกรถรถยนต์ชนค่ะแล้วก็ทำให้ได้รับบาดเจ็บสาหัสค่ะ ตลอดระยะเวลาสิบเดือนเนี่ยคุณเอ็มต้องเข้าผ่าตัดถึงสิบสี่ครั้งนะคะลูกเพจ เข้าผ่าตัดสิบสี่ครั้งเนี่ยไม่เคยเจอหน้าคู่กรณีเลยสักครั้งเดียว นะคะแล้วก็ ไม่ได้รับการเยียวยาหรือว่าการช่วยเหลือใดๆเลยซึ่งอันนี้ก็คือเป็นคำถามเนาะที่แบบหลายคนสงสัยกันมากว่าทำไม คือเกิดอะไรขึ้นสิบเดือนเนี่ย เขาทำอะไรอยู่ทำไมคดีถึงยังไม่คืบหน้าเดี๋ยวเรามาฟังเสียงคุณเอ็มกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยว พี่เอ็มแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ผมเอ็มนะครับ เป็น ผู้ประสบอุบัติเหตุอะครับ
โอเคพี่เอ็มเล่าให้ฟังหน่อยค่ะวันนั้นเราเราขับรถไปไหนมันมันเกิดอะไรขึ้นคะ
วันนั้นก็คือขับกลับจากบ้านเพื่อนนะครับ ก็วันที่หนึ่งมีนาครับ ประมาณตีหนึ่งครึ่งครับ ก็ขับมาจนถึงจุดเกิดเหตุตรงก่อนถึงปั๊มน้ำมันที่ตรงตรงศรีราชาเนี่ยครับ เอ่อแล้วก็พอถึงที่จุดเกิดเหตุก็คือไม่รู้สึกตัวเลย ทั้งหมดมันคือมันดับ ดับวูบไปเลยครับ รู้สึกตัวอีกทีก็คือ ผมอยู่กลางถนน แล้วก็มีเด็กมีน้องผู้ชายครับ เป็นวัยรุ่นนะครับ อายุประมาณยี่สิบต้นๆนะครับ เขาก็เรียกว่าพี่ครับพี่ครับตื่น พี่ครับพี่ครับตื่นอะไรเงี้ย ผมก็รู้สึกตัว แล้วก็น้องก็บอกว่า มันไปแล้ว มันไปแล้ว มันขับรถเร็วมาก ครับ
ขับรถเร็วมากนี่คือหมายถึงคนคนชน
เหนือถึงคนชนนะครับ
อ๋อ
แล้ว น้องเขาก็บอกว่าอีกว่าพี่อย่าเพิ่งขยับ อย่าเพิ่งขยับนะ อะไรเงี้ยครับผมก็ พยายามจะพยายามลุกอะครับ ก็คือลุกไม่ได้เพราะว่าขาข้างขวาหัก ครับก็รู้สึกตกใจตรงนั้นก็ ก็อยู่เฉยๆนั่นแหละครับแล้วก็จนน้องเขาเรียกรถน้องเขากันรถไม่ให้มาชนซ้ำครับ แล้วก็ เรียกรถพยาบาลเรียกรถเอ่อลูกกตัญญูครับมาในที่เกิดเหตุ แล้วก็ มาไปแล้วก็ต่อไปก็ไปโรงพยาบาลครับ
อืม โอเคค่ะคือตอนนั้นเนี่ยเราคิดไหมคะว่าเขาตั้งใจหนีเราหลังจากที่เขาชนนะคะ
ก็ต้องเป็นตั้งใจหนีหนีแน่นอนครับเพราะว่า ถ้าสมมติว่าเขาไม่ตั้งใจเนี่ยเขาก็ต้อง ดู ดูเรา ดูก็แบบว่าจอดดูนิดนึงหรือไม่ก็
แวะดูหน่อยเนาะว่าเกิดอะไรขึ้น
ถ้าไม่ถ้าไม่จอดดูจริงก็ ระยะเวลาสิบเดือนอ่ะเขาก็ต้องติดต่อมาบ้างครับ
อืม สิบเดือนเนี่ยหลังหลังจากเราแจ้งความเนี่ย ตำรวจเขาให้ข้อมูลอะไรเราเพิ่มเติมไหมเราได้ความคืบหน้ายังไงเรื่องของเอ่อคู่กรณี
อืมไม่ได้อะไรเลยครับ ก็คือ คือหลังจากที่ชนแล้วครับผมก็พักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับเป็นประมาณเวลาประมาณแบบ เกือบสี่เดือนนะครับ ครั้งแรกนะเกือบสี่เดือน แม่ผมก็เหมือนแบบมาตามเรื่องให้อะไรเงี้ยครับว่า กับทางเอ่อตำรวจที่เป็นเจ้าของคดีครับ ว่า เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับได้ความคืบหน้าไปยังไงแล้วตำรวจก็จะบอกบอกตลอดว่าเออ เดี๋ยวเขาจัดการให้ เดี๋ยวเขาจัดการให้แล้วก็ พอถามถามเขาก็บอกว่าทางนั้น ทางนั้นไม่ว่าง ส่งหมายเรียกไปแล้วทางนั้นไม่ว่างครับ เออไม่ว่างที่จะมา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 ให้ปากคำหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ จนเนี่ยก็ถามมาเรื่อยๆ ก็ไม่มีความคืบหน้าอะไรครับ
ก็ที่ผ่านมาเนี่ยเราต้อง จ่ายค่ารักษาพยาบาลเองอะไรรับผิดชอบตัวเองใช่ไหมคะช่วงนี้
ใช่ครับก็คือ ก็คือจ่ายค่าส่วนต่างอะไรเงี้ยครับคือปกติผมว่ามีประกันสังคมแต่ว่ามันก็จะมีค่าเหล็กค่าอะไรเงี้ยค่าส่วนต่างที่แบบว่าอาจจะต้องออกไปเองอะไรเงี้ยมีบ้างครับ
ก็ยังไม่ได้รับการเยียวยาใดๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สิบเดือนแล้วเมื่อกี้เนี่ย
ก็จริงๆอะค่ะการผ่าตัดอะมันครอบคลุมอยู่ในประกันสังคมใช่ไหมคะแต่ว่าตัวเหล็กอะค่ะตัวแรกที่ใช้อย่างเงี้ยในการผ่าตัดเนื้อให้พี่เขาอะเหมือนว่าร่างกายอะมันไม่รับเหล็ก มันก็ทำให้พี่เขาว่าติดเชื้อพอโรงพยาบาลต้องเปลี่ยนเปลี่ยนตัวเหล็กอะค่ะในการยึดยึดกระดูกมากขึ้นอย่างเงี้ย มันทำให้ต้องมีค่าใช้จ่ายในการมัดจำเหล็ก ซึ่ง ครั้งหนึ่งก็สองหมื่นอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ไม่เคยได้รับการเยียวยาจากใครจริงๆแล้วร้อยเวรคนที่ทำคดีให้อะค่ะไม่เคยเข้ามาถามที่โรงพยาบาลเลยสักครั้งหนึ่งจนถึงวันนี้ระยะเวลาสิบเดือนที่เราได้ตามเรื่องกันมาเราก็ยังไม่เคยเจอหน้าร้อยเวรเลย
อืม ค่ะ แล้วก็เมื่อกี้เราเข้าไปคุยกับ พนักงานสอบสวนหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
เขาว่ายังไงบ้างคะทำไมทำไมมันถึงนานแล้วร้อยเวรเนี่ย เขา ออกไปแล้วเขาแบบ ไม่ส่งต่อคดีอะไรเลยอะ
จริงๆเรื่องมันเกิดขึ้นคือสองวันที่แล้วใช่ไหมคะเราได้โทรพยายามติดต่อเขาเขาไม่ยอมรับโทรศัพท์จากเราเลยหลายวันเราเลย ชวนพี่เรามาว่าเดี๋ยวเราลองไปโรงพักกันดูดีกว่าไปตามเรื่องว่าเป็นยังไงบ้างใช่ไหมคะพอมาถึงที่โรงพักปุ๊บเราก็แจ้งชื่อร้อยเวรว่าเอ่อพันตำรวจโทสุกิจที่รับเรื่องเราไว้อะค่ะตอนนี้เรื่องคดีไปถึงไหนแล้วทางตำรวจด้านหน้าเคาน์เตอร์ค่ะก็แจ้งว่าเอ่อพันตำรวจโทสุกิจเขาได้เกษียณแล้วนะครับ ไม่มีคนตามเรื่องให้ต่อเขาไม่ได้ทิ้งคดีให้ใครเราก็ได้สอบถามว่าแล้วเราทำยังไงได้บ้างทำอะไรไม่ได้ครับต้องรออย่างเดียวเราเลยแจ้งว่าเรารอไม่ได้นะคะเพราะว่าคดีของเราอะค่ะอีกสองไม่ถึงสองเดือนนะคะมันก็จะหมดอายุความครบหนึ่งปีแล้วถ้าอย่างเงี้ยเท่ากับว่าถ้าเราจะรอเขาแล้วเขาไม่ยอมส่งต่อเขาก็เสียแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเราต้องทำยังไงต่อ ก็ไม่ได้ความอะไรจนพอมาวันนี้ค่ะล่าสุดได้มีการประสานกับผู้กำกับ ไปค่ะว่าเออเหตุการณ์จริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นผู้กำกับแจ้งว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้เกษียณนะคะเขาลาออกแล้วเขาก็ ไม่ส่งงานสักคดีหนึ่งเลยค่ะทิ้งไว้ให้ที่นี่
ค่ะลูกเพจก็คือเรื่องราวก็จะประมาณนี้เนาะคือช็อกกว่าเดิมเนี่ยเพราะว่าร้อยเวรที่รับคดีเนี่ยดันออกไปแล้วอีกแล้วไม่ส่งต่อคดีเนี่ยทำให้ ทำให้คดีมันก็เลยไม่คืบหน้าเนาะสิบเดือนอะลูกเพจคือนานมากนะคะ แต่ว่า เดี๋ยวเรื่องคดีนี้เนี่ย จะมีความคืบหน้ายังไงเนี่ยเราจะต้องแบบคอยติดตามกันต่อไปเนาะ ตอนนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยทางครอบครัวเนี่ย ทางครอบครัวเนี่ยถ้า ถ้าเกิดว่าอยากฝากอะไรถึง คนชนไหมคะเขาถ้าคิดว่าเขาดูเราอยู่เนี่ยเขาจะอยากจะบอกอะไรเขา
จริงๆแล้วอะค่ะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะเราก็ไม่ทราบใช่ไหมคะว่าจริงๆแล้ววันนั้นน่ะเขาเมาหรือเปล่าหรือเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็อยากจะให้เขาแสดงความรับผิดชอบสักนิดนึงในเมื่อคุณได้กระทำลงไปแล้วอย่างเงี้ยทำไมคุณไม่เหลียวมองเลยเหรอคุณมองพี่เราที่หมดสติอยู่ข้างถนนเหมือนเป็นแบบก้อนเนื้อเหรอเขามีชีวิตเหมือนกันเขาเคยเดินได้ปกติวันเนี้ยเขาขาเขาอาจจะเดินไม่ได้อีกแล้ว แล้วคุณไม่มีความรับผิดชอบอะไรเลย ทั้งฝากถึงคนที่ชนด้วยแล้วก็ร้อยเวรท่านเดิมด้วยที่เคยติดตามเรื่องให้เราอะ ไม่มีความเห็นใจกับเราเลยเหรอคะ
ค่ะ มีอะไรจะพูดไหมคะ
ครับ ก็อย่างที่บอกครับก็สิบเดือนมันเป็นเวลาที่แบบทรมานมากเพราะว่าจากเราที่เคยเดินได้ปกติครับ วันนี้เราก็ยังไม่รู้ว่า หมอก็ยังให้คำตอบไม่ได้ว่า จะเดินได้ปกติไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ ถามตัวเองก็เป็นคนร่าเริงคนหนึ่งเมื่อก่อน พอมาเจอแบบนี้มันก็เหมือนแบบ มันก็มีภาวะความเครียดในตัวครับ ก็อยากจะฝากถึงคนที่ชนก็
ให้เลยแบบ
ก็อยากให้เขาแบบแสดงความรับผิดชอบนิดนึง อยากให้เขาคิดว่าถ้าเกิดเป็นคนในครอบครัวเขา หรือว่าเป็นญาติเขาอะไรเงี้ยซึ่งตกตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกับเราขึ้นมาอะไรเงี้ยเขาจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็อย่างที่บอกก็ฝากถึงตำรวจเจ้าของคดีเดิมด้วยว่า ทำไมแบบ เขาถึงปล่อยระยะเวลายืดเยื้อถึงสิบเดือนทั้งที่ เราหาข้อมูลเบื้องต้นให้เขาแล้วอะไรเงี้ยครับ เขาก็ไม่ได้สนใจคดีเลย บอกผัดบอกผัดอย่างเดียวจนนาทีสุดท้ายเขาก็ยังจะบอกผัด คดีเราให้รอไปอีกรอไปอีกเรื่อยๆจนจะให้หมดอายุความไปอะครับ
แล้ว เรื่องการผ่าตัดนี่ หมอจะผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งไหมคะ
ก็คือตอนเนี้ยผมผ่าตัดไปทั้งหมดสิบสี่ครั้งแล้วเข้าห้องผ่าตัด แล้วหมอแล้วทีเนี้ยกระดูกเจอไปเจอหมอล่าสุดหมอก็บอกว่า เออกระดูกมันก็ยังไม่ติดดีนะมันก็มีโอกาสที่จะไม่ติดด้วย แล้วถ้ามันไม่ติดอีก เราก็ต้องผ่าอีกครั้งหนึ่งซึ่งตอนเนี้ยผมผ่าการผ่าตัดอะผมผ่าแล้วเอาเหล็กใส่ไว้ข้างๆครับ แต่ถ้าสมมติต้องผ่าอีกครั้งหนึ่งก็คือต้องเอาเหล็กยัดเข้าไปในกระดูก แกนกลางของกระดูกครับเพื่อให้มันยึดอีกทีหนึ่งแล้วซึ่งก็อาจจะติดเชื้อหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เพราะผมเคยติดเชื้อมาด้วยครับ
ก็หลักๆก็ฝาก ฝากให้คนที่เขาทำผิดอะมารับผิดชอบเนาะ
ใช่ครับ ก็อยากให้เขาออกมา รับผิดชอบออกมาขอโทษอะไรก็ได้ครับ
เรายังหวังอยู่ไหมเราหวังไหมว่าเราจะต้องได้รับความเป็นธรรมกับเรื่องเนี้ย
ในวันนี้ใช่ไหมคะ เรารู้สึกมีความคาดหวังเกิดขึ้นนิดนึง เพราะว่าเออพอเราได้คุยกับผู้กำกับอะค่ะ ท่านแจ้งว่าท่านเพิ่งมารับตำแหน่งใหม่ เหมือนเป็นการ มารับใหม่ทั้งสามคนนี้ค่ะ ท่านก็ได้รับแจ้งข้อมูลแล้วจากสื่อต่างๆ ตอนนี้ก็จะพยายามทำให้มันทันก่อนจะหมดอายุความให้ได้ จะพยายามติดตามให้เต็มที่ให้ถึงที่สุด ก็มีความใจชื้นขึ้นนิดนึงว่า เออเราเราอาจจะได้รับความเป็นธรรมคืนบ้างเงี้ยค่ะ
ก็อย่างที่ได้ยินนะคะลูกเพจตอนนี้ก็คือ พี่เอ็มเนี่ยเขาก็ยังหวังว่าจะได้รับความเป็นธรรมอยู่เนาะแล้วก็คดีนี้เนี่ยจะดำเนินต่อไปยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราต้องมารอติดตามกันต่อไปนะคะ คือทางอีจันเนี่ยก็หวังเหมือนกันนะคะว่าความยุติธรรมเนี่ยจะยังมีอยู่จริงตอนนี้ก็ขอบคุณลูกเพจทุกคนนะคะที่ติดตามยังไงเดี๋ยวคดีนี้เนี่ยต้องมีต่อแน่นอนค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อนะคะ